ตอนนี้เราอยู่ด้านนอกของสนาม BG ฟุตบอลอยู่นะครับ ยังไม่ได้เข้าไป เดี๋ยวเข้าไปกันไปเลย Up to Siwa Channel นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่สนาม BG พี ยู BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เอาชนะไปด้วยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ฝากด้วยครับ Up to Siwa Channel ตอนนี้ก็มารอรับ นะครับนักฟุตบอล
ฟาบินโยเหรอ เมื่อฟาบินโย พี่เธอ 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 เอาเลยเอาไว้ได้ดีเหรอเดี๋ยวเอาไว้ได้ดี
นี่ก็จบแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โซนนี้ก็เป็นโซนอาหารนะครับของสนาม BG ก็ค่อนข้างเยอะครับวันนี้คนเยอะ เพราะว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ ระหว่าง BG กับ บี ยู นะครับ ทีมเมืองหลวงกับทีมชานเมือง <laughs> คนเยอะเชียว สงสัยจะไม่ได้กิน เดี๋ยวตอนนี้เราไปเดิน เดินทางไป ร้านอาหารกันนะครับ หิวสักนิดนึง ตอนนี้เป็นช่วงพักครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในครึ่งหลัง ว่าจะเป็นยังไงสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ นะครับ